สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุกูสุคน ลุงป้าน้าบ่าวน้าสาว ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้องมื้อนี้ลาวสามัคคีได้เวลา ต้องหมดแล้วพี่น้องต้องมือแล้วเมื่อวานนี่ก็เดินดีเลยพี่น้องเด้อมีแตกลาวสามัคคีมีแตกพี่น้อง เขาดีเดินดีแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดติดตามก็ดีใจนำเด้อ ใครได้โชคได้ลาภนำลาวสามัคคีก็ได้ดีใจนำ มื้อนี้ก็ไปต่อแล้วพี่น้อง มาเบิ่งต่อ ของลาวสามัคคีไปต่อแล้วได้เวลาแล้วได้พี่น้อง เวลาออกอากาศมาแล้วมาถึงแล้ว ออกอากาศรอบแรก ลาวสามัคคีเดินออกอากาศอีกแล้วเบิ่ง หน้าปกก่อนพี่น้อง หน้าปกงามๆก่อน หน้าปกงามๆรูปเด่นๆงามๆก่อน อันเก่าแล้วพี่น้องแต่เอาเข้าไปเป็นสีสันในสื่อดอกพ่อเลย ว่ามีสีมีสันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ขันบ่เบิ่งกับบ่ มีหน้าปกกะ เบิ่งแต่ตัวเลขรถเขียนเขียนรถก็บ่เป็นแต่เบิ่งบ่มี สีสันบ่มีหม่องลุ้นบ่มีหม่องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีหม่องลุ้นว่าสิมาจังใดไปจังใด เบิ่งสีสันขอบบัตรงามๆก่อนพี่น้องเอาประกอบภาพไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มีภาพมีหยังประกอบกันไป เบิ่งกันไปเพื่อพี่น้องจังว่า เปิดบ้านนาย ว่าเซ็งเนาะ ไปเรื่อยๆ บ่ได้เครียดในการเบิ่ง วิดีโอเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง สถานที่ไปหนังเบิ่งไปเพื่อนๆแล้วก็จังมาเบิ่ง เลขเบิ่งเบอร์ เบิ่งวิดีโอกันก่อน น้อยๆจังมาเบิ่งเบิ่งเบอร์เขาเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ก็ไปเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อพี่น้อง มาพี่น้องได้เวลาแล้ว มาเบิ่ง ลาวสามัคคีกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานก็เดินดีพี่น้องเอ้ยลาวสามัคคีมีแตก มีแตกเขาวิ่นเขาแตกแตกตรงตรงพี่น้อง แตกตรงตรงลางตรงตรง แตกบนไหมว่ามันแตกลางแตกบนตรงตรงพี่น้อง แตกบนตรงตรงเด้อเมื่อวานนี่ ผู้ใด โชคดีดวงดีก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ติดตาม สุดเล่าอาเซียนแต่ว่าเป็น หนังรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะห้ามนอนก่อน <laughs> รายการดีๆมาอยู่รอบดึกๆพี่น้องอย่านอนหลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันซะเกิน เอาเงินเอาทองซะเกินเอาขาประตูขาหมูขาไก่ยามมื้อเช้ากัน เบิ่งจบจบแล้วก็หลับสบายแล้วได้เงินได้ทองแล้วมีเงินมีทองห้อง ทองห้องไทยยามมื้อเช้าก็เบิก เอามา ซื้อปลาทูซื้อหมูซื้อไก่เนาะพี่น้องเนาะ นอนหลับสบายนอนฝันดีพร้อม คือว่ารับทรัพย์แล้วเด้พี่น้องเนาะทรัพย์เขามาอยู่ในทงในไทยแล้ว ดีใจเลยเด้เดินดีแล้วเดินเข้ามาก็โอ้ยนอนหลับ ยิ้มงามหัวงามแล้วพี่น้องแม่นว่า ลาวสามัคคีมือว่านในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดกะ มีแตกแล้วพี่น้อง แตกแล้ว เอาพี่น้องบัดนี้ก็มาเบิ่งของวันที่ห้าก่อนมือมือเช้ามือว่านนี่ก่อน ออกมาตัวใดแน่ ลาวสามัคคี วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลุดเด้อของลาวสามัคคี มาลาวอาเซียน วิ่งสามเก้า เด่นเก้าล่องสามเขาสามเก้าเลยพี่น้องเขาตัวจอเลยพี่น้องแตกตรงๆพี่น้อง แตกบนสี่เก้าสามดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อผู้ เขามา ชมลาวอาเซียน ได้ทั้งวิ่งได้ทั้ง ทั้งวิ่งทั้งแตกได้สองอย่างเลยพี่น้องเนาะผู้ใดวิ่งหลุดก็ได้ได้สองอย่างเลยสองเด้งพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจังซั่นเนาะแม่นพี่น้องแม่นว่า แล้วก็มาลาวสามัคคี เด่นศูนย์ล่องเจ็ด เขาทั้งศูนย์ทั้งเจ็ดพี่น้องได้สองเด้งเด้ออันนี้ ได้ศูนย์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 เขาก็ได้เงินเนาะพี่น้องเนาะกับหกเจ็ดพี่น้อง สองเด้ง ได้ศูนย์ศูนย์ลูด หกเจ็ดลูด มาลาว วี ไอ พี พี่น้องเด่น ศูนย์ล่องเจ็ดเข่าตัวสำรองพี่น้องเข่าเจ็ด ได้หลุดเจ็ดสอง จับเจ็ดศูนย์เป็นเจ็ดสองนะพี่น้องเนาะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี หลุดไปพี่น้อง สตาร์ วี ไอ พี หลุด เอาพี่น้องมื้อนี้มาเอาไหมพี่น้องเอามื้อนี้ เดินอีกเดินดีคือเก่าเกมมาดีแล้วนะพี่น้องนะเกมเดินดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดินดีแล้ว มาลุ้นต่อพี่น้อง ลาวสามัคคี วันที่ หก ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องจับคู่ ลาวสามัคคีจับคู่ ลาวสามัคคีจับคู่ สองสาม สามสี่ สามสี่ สามเจ็ด สามเจ็ดวิ่ง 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 สามเจ็ดกลมสามเจ็ด ล่องสามสี่ ล่องสองสาม คู่วิ่งเด่นสามล่องเจ็ด ยับ อันนี้ก้อนพี่น้องกล้องก้อนกล้องอยู่สูงเกิน สุดแขน มาจิซัก เขียนบัดเขียน ลาวอาเซียน เซียน จับคู่ อาเซียนจับคู่สาม สามศูนย์ สี่ห้า ศูนย์หนึ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง สี่ห้าวิ่ง กลมสี่ห้าล่องสามศูนย์ ล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องห้า ลาวสามัคคี สา มัค คี วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสี่ห้า ศูนย์ห้าสี่ห้า ศูนย์หนึ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง กลมสี่ห้า ร่องศูนย์ห้า ร่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นสี่ร่องห้า ลาว วี ไอ พี พี่จับคู่ สาม สามสี่ สามห้า สามแปด วิ่ง สามแปดวิ่ง สามแปดวิ่ง สามแปดกลมสามแปด ร่องสามห้าร่องสามสี่ วิ่งเด่นสามร่องแปด ลาวสตาร์ สตาร์ บี ไอ พี จับคู่ ห้าเก้า เก้าสี่ หกห้า หกห้า วิ่ง เก้าสี่วิ่ง วิ่งเก้าสี่ กลมเก้าสี่ ล่องห้าเก้าล่องหกห้า กูวิ่งเด่นสี่ล่องเก้า กลุ่ม เอาลองเอาสีนี่เขียนมันกันนะ มาทั้งสีแล้วพี่น้องที่ลงมือแล้วเอาเลย กลุ่ม สีน้ำเงินเขียนมันกันนะ ถ้าเทียมมันก็จะน้ำเงินเขียนตลอดนี่ หกหก หกหก เก้า สามสี่ เก้า แปด สอง สอง สามแปด ไล่ แคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อไผเข้ามาแล้วไปรุ่นโชคกัน มือแรงสองทุ่มครึ่งพี่น้องอย่านอนหลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อสองทุ่มถึงสี่ทุ่มมึงหรอก เอาเงินเอาทองสักเกินเอาทรัพย์เอา อันก็ ลำรวยลำรวยกันจังเอาจังหลับเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี วันที่ หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง จับคู่ สองสาม สองสามสามสี่ สามเจ็ดวิ่งสามเจ็ดกลมสามเจ็ดล่อง สองสามล่องสามสี่คู่วิ่งเด่นสาม ล่องเจ็ด ลาวอาเซียน สามศูนย์สี่ห้าศูนย์หนึ่ง วิ่งสี่ห้ากลมสี่ห้าล่องสามศูนย์ล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องห้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี ศูนย์ห้า สี่ห้าศูนย์หนึ่ง วิ่งสี่ห้ากลมสี่ห้า ล่องศูนย์ห้าล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นสี่ล่องห้า ลาว วี ไอ พี สามแปดสามสี่สามห้า เฮ้ยสามสี่สามห้าสามแปดวิ่งสามแปดกลมสามแปด ล่องสามสี่ล่องสามห้าคู่วิ่งเด่นสามล่องแปด ลาวสตาร์ วี ไอ พี ห้าเก้าเก้าสี่หกห้า วิ่งเก้าสี่กลมเก้าสี่ล่องห้าเก้าล่องหกห้า คู่วิ่งเด่นสี่ล่องเก้า เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ ให้สกๆมันๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้นำกด แชร์บอกหมู่ต่อไปบอกหมู่มาเข้ามาเบิ่งหลายๆพี่น้อง ให้โชคให้มันกันทุกคู่ทุกคนเงินน่องท่องไหลเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พอกันไหมสุดนี่กับมืออื่นพนละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี